ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนนะครับ ที่กำลังมองหาจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งกันนำสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาฝากครับพี่น้องเด้อ งัวลูกแรกครับ นี่ครับ แม่หัวหลุนครับ อยากจ้อยอยู่ขาดน้ำเลี้ยง เป็นหูกระทบครับ หูเพียงปากเลยปากนิด จักเส้นหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง หัวหลุนด้วยครับ นี่เบิ่งเลยครับ ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ โอ้ยแต่เสียดายงัวพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นสาวนี่เขาเจ้าซื้อมาตั้งสี่หมื่นนี่ครับงัวแม่นี่ครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับรับประกันแข้งขาให้สิบห้ามือครับพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงไว้ใส่หญ้าพี่น้องผู้ใดว่ามีหญ้าหลายๆผู้ใดเลี้ยงดีเอาไปเลี้ยงอ้วนขึ้นมาเป็นตัวไม้ครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ ลูกชายนะครับ ลูกชาย สองเดือนกว่าครับพี่น้อง เบิ่ง ครับ เปิดถึกๆเลยครับพี่น้อง ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงไปขุนก็ได้ครับ เป็นงัวสองตัวสองหัวใจเด้อครับ หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้อง เบิ่งนะราคางัวครับจะเหลือตนศาสตร์บ่สี่หมื่น <laughs> เหลือหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง นี่ ไปเลี้ยงมันอ้วนครับพี่น้อง หญ้าหลายๆครับ เอาไปใส่หญ้าเลยเป็นตัวไม้ครับพี่น้องมึงพูดได้ลำเยลำยาวดีครับ แต่เครื่องดำเครื่องโบดด้วยครับนี่เบิ่งเลยครับ มือเรื่องนี้ครับ ทั้งลูกกินนมแน่ทั้งเงือดหญ้าแน่ทั้งเลี้ยงบ่ถึงแน่กับ จ้อยล่ะครับงัวก็เลย อยู่กับเฮาเลี้ยงเนาะก็ไปเจอหญ้าหลายๆมันเป็นตัวไม้เนาะเบิ่งนมนี่ดีเด้อครับพี่น้องเต้านม นมซีบ่มีติ่งดอกเบิ่งหนามัน หนางามงามหนาล่อๆครับ นั่นล่ะ <laughs> เอ๊ะยางมันกันนะเอ๊ะเอ๊ะนั่นละ หมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่น้องเอ้า ผู้ใดมาของเถือกครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนมันอ้วนมันก็เป็น ตัวไม้ได้กำไรเท่านั้นละพี่น้อง นี่โอ้ยเนาะ เนี่ยลูกก็คักไหม เนี่ยเพิ่งได้มาพี่น้องเอ้ย บ่มีตำหนิหยังหรอกครับมีแต่ตำหนิจ้อยนั่นแหละมีแต่จ้อยเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อน ครับเบิ่งแล้ว จ้อย <laughs> ลูกชาย <laughs> สองเดือนกว่าครับ <laughs> นี่บั้นท้ายนี่ก็บ่เป็นหยังดอกครับนอนห้อยนอนทับ ก็บ่เป็นหยังครับหายแล้วครับ นั่นละ ว่ามันงัวหน่อยนะลำใหญ่ลำยาวดี ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะครับ นี่เอาไปเลี้ยงไว้ใส่หญ้าพี่น้องเอ้ยครับ อยู่กับเฮาเลี้ยงดอก ฉีดวานฉีดยาแล้วเด้อพี่น้องมาได้อลืมบอก ฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิแล้วครับ พี่น้องได้ไปก็ เว้นระยะจัก เดือนจักสิบห้ามื้อยังฉีดอีกก็ได้ นั่นล่ะ ฉีดแล้วเรียบร้อย บอกก่อนเงบางคนจะโทรมาถามเฮาอีกยกฉีดยาฉีดยาเราไปกันวะ อันนี้ฉีดแล้วครับพี่น้องเด้อ เอาด่วนๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไกลๆบ้านเด้อครับ แดนไกลบ่ได้ตัวนี้ก็คือว่านั่นล่ะครับ เขาเจ้าบ่ยังไงเคลื่อนย้ายปานใด เอาไกลๆบ้านนี่ละครับ เบิ่งวนให้เบิ่งพี่น้องเอา นั่นละ พอเลี้ยงอยู่หรอก <laughs> ว่าสองตัวสองหัวใจพวกนี้โอ้ยงัวใหญ่กระดอกกระเดีย แต่เสียดายเนาะแต่เหลือต้นตัด ต้องยาวไปนะ หมื่นสามพันห้าร้อยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนพี่น้องเด้อนั่นแหละ ครับ เพราะว่าสุดคุ้มนะ แม่งัวคักเนาะลูกงัวคักเนาะครับผม ก็ขอขอบคุณด้วยครับที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นั่นแหละเบิ้งเล่นๆไปครับเพื่อความบันเทิงครับ มากระจังโทรหาครับพี่น้องเด้อ เอา ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ